แม่ พ่อ ท่านเสนาบดี ข้ากลับมาแล้ว ข้าเองพารุณ นี่ไงอยู่ที่นี่แล้ว ทำไมถึงได้ดูตกใจกันนักล่ะไม่ดีใจเหรอ
เจ้าเป็นใครกัน
ข้าพารูนยังไงล่ะท่าน พารูนของท่าน
เงียบนะ เงียบเดี๋ยวนี้ เจ้าล้อเล่นอะไรกันเนี่ย
นี่เจ้า พูดอะไรออกมานะฮะ พารูนตายไปแล้วอย่ามาเหลวไหลหน่อยเลยนะ เราเพิ่งจะทำพิธีศพนางไปเองเนาะ
เป็นไปไม่ได้นะ แม่ข้าเองพารูนข้าคือพารูน พ่อข้าเองพารูนช่วยบอกแม่ทีสิ เชื่อข้าเถอะท่านเสนาบดีข้าคือพารูนจริงๆนะ
ฟังข้าให้ดีนะ อย่าบังอาจ มาเล่นพิเรนแบบนี้กับเรา เข้าใจไหม ไปได้แล้ว
ฟังข้าหน่อยเถอะ
ถ้าพูดอีกคำเดียวข้าไม่ปล่อยเจ้าเอาไว้แน่เลย ข้าขอเตือน ไปจากที่นี่ซะ เร็วเข้า เร็วสิ
อภินิหารเจ้าหญิงผู้กล้า จันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:50 น.